อุ๊ย
ไม่รู้ คนอื่น
นี่มีอะไรบอกดูหน้าเราเลยนะจับเราไม่ได้หรอกไปละ
โอ้โฮ โอ้โฮ
เฮ้ยกันยูทำอะไรอ่ะปีนไปไหนหรอกันยู
อะไร ไปไหน อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้
นี่ไม่มีใครเก็บ airdrop เลยเหรอเอ้ยเอาอะ No
Why are you running?
ฉันเห็นต่อหน้าต่อตาทั้งคู่เลย Oh my god <laughs> พวกเจ้าเหรอคิดนะว่าจะรอดอะฮะทำไรอะมองหน้าเราทำไมฮะแน่มีการเอาของมาแปลงร่างต่อหน้าต่อตาดูหน้าเราเลยนะจับเราไม่ได้หรอกไปละ
โอ้โฮ โอ้โฮ
เขาเขาทำเพื่อซึ่งกันและกันเว้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไอ้ฉันเห็นฉันเห็น <laughs> เขาเมาสิบวิสิบวิ เขาเมาหยุดบินอยู่นี้เดี๋ยวเขาเมาหยุดก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG นั่นเองครับและวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นโหมดซ่อนแอบเกนชินต้องบอกเลยนะครับว่าโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดเฉพาะกิจสำหรับอีเวนต์ณตอนนี้เลยนะฮะนี้เลยซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ลองไปเล่นมาบ้างแล้วนะครับเล่นทั้งผู้ล่าแล้วก็ผู้แอบ <laughs> แล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันว่าจะเป็นยังไง
สาธุ สา โอ๊ย
ได้อะไรเอ่ย
เป็นตัวอะไรเนาะ
ได้อะไรเอ่ยได้ได้อะไรได้อะไรได้ตำแหน่งอะไร
จะเป็นตัวอะไรเนาะจะเป็นตัวอะไรเนาะ จะเป็นตัวอะไรเนาะ
เอ้ยผู้ต่อต้าน
เป็นนักล่า <chuckles>
เฮ้ยนักล่าเป็นกันยูเหรอเฮ้ยเราไม่เปลี่ยนละกันเอ๊ะเธออยู่ไหนนะไหนอะอุ๊ย
ไม่รู้ คนอื่น
นี่มีอะไรบอกดูหน้าเราเลยนะจับเราไม่ได้หรอกไปละ
โอ้โฮ โอ้โฮ
อุ้ยฉันเห็นจงลี่ฉันเห็นจงลี่
สอง แล้วนะ หนึ่ง แล้วนะ
เอ
ศูนย์ แล้วนะ
อ ก็มาดีก็มาดีจับให้ได้เลยอุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเฮ้ยกันยูทำอะไรอะปีนไปไหนหรอกันยู
อะไร ไปไหน อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ <chuckles>
โอ้ฉันเหมือนฉันจะเห็นอะไรบางอย่าง
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอ ขอดู High ground ก่อน
ใครโดนจับอะอ้าว
อ้าว
<laughs> มีคนโดนจับแล้วต่อหน้าต่อ
เฮ้ย
ต่อหน้าต่อตาเราด้วยแหละ
โอ้โฮ <laughs> ถามจริง
อะไรเหรอเขาเมา เฮ้ย เอ้าโดนจับได้ยังไง no <laughs> เดี๋ยว
โอ้ก็พี่ขยับอยู่ต่อหน้าหนูเนี่ย
เอาจริงดิ
เออ
เฮ้ย อีกสามสิบวิสามสิบห้าวิ
ไอ้ดอกมึงไปดอกไปตรงนั้นหรอวะ
<laughs> นี่ไม่มีใครเก็บ airdrop เลยเหรอ เอ้ย เอาวะ
Why are you running?
No
Why are you running?
<laughs> ฉันเห็นต่อหน้าต่อตาทั้งคู่เลย สู้ๆแบงค์สู้ๆสู้ๆ
โอ้ยแล้วมันจะปีนได้นักหนาเนี่ย
สิบหกวิ สิบสามสิบสอง เอาวะเอาวะ เฮ้ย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 ยังไงฮะ
เฮ้ยทำไมมันจับไม่ได้วะ
สามสองโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
นิดเดียว
ทันพอดีทันพอดี
โอ้แต่แบงค์แบงค์อัพแอบอันตรายมากเอาจริง <laughs> ต่อเลยต่อเลยเอาชายโอเคมา
อืม
ได้เป็นอะไรเอ่ย
แดงแดงอีกแล้วแดงแดงอีกแล้วแดงแดงอีกแล้ว
map อะไรอะ map อะไรอะ
แดงแดงอีกแล้ว
โอ้โห map นี้เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
Oh my god <laughs> พวกเจ้าเหรออย่าคิดนะว่าจะรอดอะฮะ ไหนอยู่ไหนกันหมดอุ๊ย อุ๊ย ทำไรอะมองหน้าเราทำไมฮะแน่มีการเอาของมาแปลงร่างต่อหน้าต่อตาดูหน้าเราเลยนะจับเราไม่ได้หรอกไปละ
โอ้โห โอ้โห
<laughs> อะไรอะไรยังไม่จบยังไม่จบยังยังไปได้แล้วไป <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนะ อีกกล่องด้วยไหม <laughs> ถ้าขนาดนี้ สองหนึ่งเริ่ม สามโอ้โห เออไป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  ไปไปฮะไปแล้วครับไปแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว <laughs> โดนหนึ่งคน
เออ
ฉันเห็น
ไอ้นะ
ทีนี้ฉันเห็นคุณคุณเมื่อกี้เราเห็นเราเห็นใครวะ แบงค์
โอ้โห
แบงค์แบงค์แบงค์นายน่าจะอยู่แถวๆนี้เราว่า เราว่านะพวกเจ้าอ่ะ เราว่าใช่ว่ะ อย่าเดี๋ยวรอให้ได้ airdrop ก่อนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยไปไหน ไปไหนเข้ามา กันอยู่ไปไหนจ้า
ไม่นะอย่ามายุ่งกับหนู
ฉันเห็นแล้วต่อหน้าต่อตาฉันเลย
อย่ามายุ่งกับหนู อย่ามายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับหนู
ไปไหนเหรอไปด้วยสิ
อย่ามายุ่งกับหนูไปนะ
ไปด้วยอุ้ย โอ้ยกูไม่ได้จะลุยตรงนี้กูไม่ได้จะปีนอันนี้
ไปนะ
โอ้ยมันหลุดแล้วไม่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  ฉันเห็นฉันเห็น
อย่ามายุ่งกับหนู
ฉันเห็นฉันเห็นฉัน
อย่ายุ่งกับ
ฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็นอยู่ลิบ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  เจ้าจะไปไหนเจ้าคิดว่าเจ้าจะรอดงั้นเหรอ หายไปไหนแล้ววะ อ้าว เฮ้ยหลุดรอดได้ยังไงอ่ะเขาเมาเจ้านี่มันบังอาจ ฉันดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยเขาเมาหลุดได้ไงวะหลุดจากสายตาเราเชียว
เอาแน่นอน พี่ขอร้องอย่าทำให้หนูตกใจไปมากกว่านี้ได้ไหม
เฮ้ย โอ้โหสัตว์ อ๋อ โอ้ยขึ้นยากขึ้นเย็นจังวะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยมีคนได้แบงค์บางอ่านมาเก็บ airdrop เหรอ โอ้โห
พี่แบงค์พี่แบงค์เอาเลยพี่แบงค์เอาเลยพี่แบงค์เอาเลย
โอ้โห อะไรนะอะไรเคลื่อนที่อยู่นะฮะโอ้โห
เอาเอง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 
เออ เฮ้ยเขาเมาหายเงียบมากเลยอะ
เอาพี่
อืม
โอ้ย
ไม่นะไม่นะ
ไม่นะฉันจะแพ้เหรอเนี่ยคนอื่นเขาชนะกันหมด
อย่างน้อยโต้ก็ไม่ได้ airdrop โต้ก็หาข้าวเม่าไม่เจอแล้วล่ะ
เอโอเค
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
โดนตัด airdrop ไงล่ะนี่
เขาเขาทำเพื่อซึ่งกันและกันเว้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไอ้ฉันเห็นฉันเห็น <laughs> เขาเมาสิบวิสิบวิ เขาเมาหยุดบินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาเมาหยุดก่อน ฮัลโหล ไม่ อะไรวะคนอื่นเขาเล่นชนะเล่นกดเราแพ้เฉย
พี่รู้ไหมว่าทำไมหนูถึงหาย
เออหายไปได้ไง
คือ คนอื่นอ่ะมันมีความสามารถแบบ มีตัวล่อใช่ไหมแต่หนูเอาไอ้นั่นมาที่มันหายตัววับไป
อ๋อพี่ อ๋อ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับซ่อนแอบเกนชินนะครับเชื่อว่าหลายคนก็คงได้เล่นโหมดนี้กันแล้วเนาะบอกเลยว่าโอ้โหมีทั้งสนุกมีทั้งลุ้นมากๆหายใจไม่ทั่วท้องเลยว่าแบบจะเจอไหมอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไปกันแล้วนะครับบ๊ายบาย